สวัสดีครับ พบกับ Dr. Green Channel เป็นประจำครับ วันนี้เราพามาชมการชาร์จรถไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จรถไฟฟ้าด้วยไฟฟรีเลยนะครับ จากโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่ง ในตอนที่แล้วนะครับผมได้โชว์ถึงอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ ที่จะนำมาต่อ ในการชาร์จนะครับด้วย รถไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าทางด้านบนเนี่ยนะครับก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับในการที่จะเก็บไฟนะครับมาชาร์จรถนะครับรถไฟฟ้าคันนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราดูนะครับก็จะเห็นว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับทำการชาร์จอยู่นะครับ ครับน่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวครับกับการชาร์จรถไฟฟ้านะครับด้วยโซลาร์เซลล์นะครับชาร์จรถไฟฟ้าด้วย โซลาร์เซลล์นะครับชาร์จรถไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ พลังงานฟรีนะครับที่คุณชาร์จรถไฟฟ้าเอาไปวิ่งจริงๆนะครับเพราะพลังงานใช้ได้จริงๆนะครับของ Dr. Green ใช้ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมในรถกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผม อยู่กับ รถไฟฟ้านะครับที่เรากำลังทำการชาร์จอยู่นะครับมี คุณพี่สาวสวยเลยนะครับมา ช่วยเราเปิดประตูนะครับ ด้านหน้านะครับเราจะเห็นว่า รถเนี่ยนะครับแสดงถึงสถานะนะครับการชาร์จอยู่ นะครับเห็นไหมครับว่าจอเนี่ยนะครับ มีการชาร์จไฟนะครับก็แสดงว่า อะไรครับรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับกำลังทำการเก็บประจุไฟฟ้านะครับกำลังชาร์จอยู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณไปไหนนะครับแล้วก็อย่างที่บ้านสวนนะครับคุณมีบ้านสวนคุณอยาก ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงแต่ว่าอยากใช้รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับขับไปนะครับไม่ต้องกังวลแล้วนะครับว่าจะไปชาร์จตรงไหนนะครับถึงบ้านแล้วก็ชาร์จต่อได้เลยนะครับถึงแม้ว่าไฟไม่ถึงนะครับคุณก็มีโซลาร์เซลล์นะครับที่สามารถทำการชาร์จได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปดูอินเวอร์เตอร์กันครับว่าที่หน้าอินเวอร์เตอร์ตอนนี้ยังเป็นยังไงครับ ครับก็จะเห็นว่าการชาร์จพลังงานนะครับ ให้กับรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับนอกจากเราจะ ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับที่บ้านปกติแล้วเนี่ยโซลาร์เซลล์นะครับก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยครับที่เราสามารถนำเอามาใช้ชาร์จรถไฟฟ้าได้อย่าง จริงนะครับได้อย่างแท้จริงใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับพลังงานที่ฟรีเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้อินเวอร์เตอร์ที่มีคุณภาพนะครับอินเวอร์เตอร์ที่มีคุณภาพเนี่ยจึงสามารถที่จะใช้ชาร์จรถไฟฟ้าได้นะครับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับเราจะโชว์นะครับ อีกทีหนึ่งว่าสถานะการชาร์จนะครับไฟที่กระพริบเนี่ยบอกให้รู้ว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะจ่ายไฟนะครับแล้วก็ใช้ชาร์จรถไฟฟ้า นะครับใช้ชาร์จรถไฟฟ้าได้อย่างแท้จริงแล้วก็คุณสามารถที่จะประหยัดนะครับโดยสมบูรณ์แบบเลยนะครับไม่ต้อง เสียตังค์ไปจ่ายค่าไฟนะครับก็เอาไฟจากโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับมาใช้ชาร์จรถไฟฟ้านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็จะช่วยประหยัดนะครับลดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ดีรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับด้วยภาพการชาร์จรถไฟฟ้านะครับที่สมบูรณ์แบบนะครับใช้ชาร์จได้จริงนะครับใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคุณไม่เสียสักบาทเลยนะครับในการใช้ชาร์จครั้งนี้ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ยังสามารถใช้ งานนะครับแล้วก็ ใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นได้นะครับตามในการดำรงชีวิตตามปกติเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ